ได้ยังคะ
ยังไม่ได้เลยครู
ได้แล้วนี่อยู่นิ่งแล้ว อ่าใช่ประมาณขีดหนึ่งถูกต้องค่อยๆหมุน ถูกต้องมือของเราไม่ต้องแน่นมากค่อยๆปล่อยลงมาจริงๆแล้วระดับสายตาเราต้องอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นนั่งลงเพื่อโอเคนั่นแหละค่ะ ค่อยๆหมุนค่อยๆต้องดูตรงสเกล ใกล้ยัง ถ้าได้แล้วก็ใส่ขวด ใช่ก็ปล่อยเลยค่ะอันนี้เราก็เปิดได้เลยใช่แค่นี้เอง แล้วก็จากนั้นก็คือให้เพื่อนคนอื่นได้ลองใช้อุปกรณ์ดูบ้างถ้ามีเวลาตอนนี้ก็คือถ้าอันนี้ 10 ml แรกเราก็เอาไปชั่งแต่ประเด็นก็คือว่าเราชั่งบีเกอร์เปล่ากันหรือยัง เพราะว่าขั้นแรกเราต้องชั่งบีเกอร์เปล่าก่อนแล้วค่อยเติมลงไปถูกไหม การเอาวางอย่างนี้อันตรายเอาวางกับพื้นได้เลยค่ะเพราะเขาคือน้ำเปล่า โอเค หยิบได้เลย
อะไรอ่ะ
กลุ่มนี้ตารางบันทึกผลอยู่ไหนครับ
การทำงานครับ
ยังอยู่ใน Imagine อยู่
อยู่ในความคิดที่ครูยังไม่แสดงออกมา
ใช้เทอร์โมมิเตอร์ให้ดูหน่อย เทอร์โมมิเตอร์ต้องใช้2คนเลยทีเดียว เอ๊ะ เอ๊ะจริงๆแล้วปลายเขาจุ่มลงไปหรือเปล่านะ ถึงไหมคะ
ไม่ถึงครับ
อ๋อไม่ถึงโอเค อ่านค่าได้เท่าไหร่คะ อุณหภูมิ
ดูดิไม่เห็นแล้ว มึงจับดิมึงจับ
ช่วยกันอ่านเท่าไหร่อุณหภูมิ
31
31ครูจะให้อ่านกี่ตำแหน่ง เป็น31จุด ฮะ 00
แม่ มาดูซิมันได้เท่าไหร่ ได้อะไรบ้าง ได้เท่าไหร่
9
ได้ยังถ้าได้แล้วแตะครั้งเดียวค่ะจากนั้นทำไมคะ ถ่ายใส่อีกหนึ่งโอเค จากนั้นทำไงต่อ
พอดีเด้
จดบันทึกที่ถูกต้องคืออะไร ทำไมต้องประคองเอียงเบอร์นั้นน่ะ
ว้าย
หึ
ว้ายมันไม่ได้หนึ่งอย่างเดียว
แค่ใช้กระบอกตวงก็ต้องลุ้นเบอร์นี้เนาะ อย่าลืมระดับสายตานะ